ครับผม สวัสดีครับ เจอกับถุยคีแมนอีกแล้วนะครับ วันนี้พาออกหมายครับ ผมจะนั่งทำปืนวันนี้จะมายิงให้ดูครับ ไม่รู้จะเจอตัวหรือเปล่า มาดูสภาพหมายครับ ครับ วันนี้ก็จะปีนกอไผ่แล้วครับ กับสภาพหมาย ครับ จะนั่งข้างบนนู้นนะครับ ปืน ไม่ได้มาแค่ยิงนะครับ เอาตัวช่วยมาด้วยครับ นี่ เบ็ดปักครับ เบ็ดคัน จะใช้เป็นเหยื่อปูนะครับ เหยื่อปูนา นะครับ ตัวประมาณนิ้วโป้ พอดีคำ นี่เหยื่อ มาลุยกันเลยครับ กับหมายแรกเอาตรงกอไผ่นี่แหละครับใต้กอไผ่ ครับ ครับ โอเคครับ ครับปักแล้วนะครับ ตรงนี้ปักสองคันครับ ไปข้างในอีก ครับ ครับใส่ไปสี่คันแล้วนะครับ มา ไปเรื่อยๆครับนี่สวยเหมือนกันนะครับหมายนี้ ครับผมตอนนี้ก็ใส่เสร็จหมดแล้วนะครับ ใส่ไปทั้งหมดก็สิบคันครับ ใส่ไปทางทางนู้นเลยครับห้าคัน สุดกอไผ่นู่นครับ ตรงนี้อีกห้าคันนะครับ ฝั่งนี้ห้าแล้วก็ฝั่งนี้ห้าครับ อ่ะเดี๋ยวรอมา ลุ้นไปด้วยกันนะครับ ผมก็จะขึ้น ขึ้นกอไผ่ครับ ปืน ซุ่มยิงรอ ครับผม ครับผมตอนนี้ก็ขึ้นมาแล้วนะครับ หมาย แต่มันจะไม่มีช็อตยิงนะครับเพราะว่าผมถ่าย มือหนึ่งไม่ได้เอากล้องติดหัวมาครับ รอดูผลงานทีเดียวเลยครับ ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมเจอเจอปลาคอกนะครับ ผมถ่ายให้ดูครับ ครับตอนนี้ยิงแล้วนะครับ ปลามันลากไปติด ข้างล่างครับ เป็นไม้ข้างล่างครับ เดี๋ยวลงเอาดูครับ ถ่ายมือเดียว ครับเพื่อนๆครับเบ็ดที่ผมปักอยู่เหมือนจะโดนนะครับคันโกงเลยครับ เนี่ยครับ ไม่รู้ว่าปลาอยู่ไหม ครับ เนี่ยครับดึงเข้าไปทางนู้น แป๊บนึงนะครับ ครับ โดนแล้วครับโอ้โห ตัวอ้วนตับเลย อันนี้ไม่ใช่ปลาคอกนะครับปลาคอกมันอยู่กอไผ่นู่นครับผมลงมาเมื่อกี้ ติดอยู่ตรงนี้ครับ โอ้โห ตัวสวยครับตัวสวย นี่
นี่แล้วอะ
เป็นไงครับ แจ๋วเลยครับ
เจ๋วอะไรอ่ะ
ทุกคนครับ ก็ได้
ปลากระสง
กู้ลูกดอกขึ้นมาแล้วนะครับโอ้ทุลักทุเลนี่ครับสาย ยิงไปปลามัน ปลามันลากไปติดไม้ครับ ก็เลยเอา
เลยโคตรเยอะ
เอาไม้ไผ่เกี่ยวขึ้น ดึงขึ้นมา เป็นปลากระสงนะครับ ไม่ใช่แม่คอกนะครับ
ทำไมข้องอ่ะ
นี่ครับ นี่ครับ เป็นปลากระสงครับ
ปลากระสงเหรอ
ไซส์สวยเลยครับ
ไซส์สวย
นี่ยิงเข้า
ตัวจุด
ครับ เชือก
ลาย
นี่ครับ ยิง
ทะลุเลย
ยิงเข้าจุดโฟกัสเลยครับ ต้นคอมาทะลุอีกฝั่งหนึ่งครับ นี่ครับ
ฟูกัสหน่อยมั้ง
นี่ ไม่มีสิทธิ์หลุดสิทธิ์ขาดครับ เข้าลึกแบบนี้ครับผม
ไปกัน
ครับผม ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะครับ ก็พอได้ต้มอยู่ครับ สองตัวครับ ปลาติดเบ็ดตัวหนึ่งแล้วก็ปลายิงตัวหนึ่งปลายิงเป็นปลากระสงครับ นี่ครับ ครับ เดี๋ยวทริปหน้าเดี๋ยวจะพาไปทัวร์ที่ไหนก็กดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวจะ พาไปทัวร์ครับ น่าจะเป็นการล่าหนูครับ หนูนาครับ ครับผมไงก็ฝากติดตามช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ